สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่มซีดาน รถที่เอามารีวิวในวันนี้ มีทั้งความหรูหราและความประหยัดที่สำคัญราคามือสองในปัจจุบันดีงามมาก ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา Toyota Camry Hybrid AHV สี่สิบ ขอขอบคุณสมาชิกของทางช่อง ที่เอารถคันนี้มาให้รีวิว และรถคันนี้ไม่ขายครับ Camry เป็นรถในกลุ่ม Mid Size Car หรือว่า D Segment ของทางค่าย Toyota ซึ่งมีพื้นฐานดั้งเดิมมาจาก Celica Camry แต่มาในลักษณะ Wide body เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันมีทั้งหมด หก เจนครับ เจนที่ หนึ่ง XV สิบ ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เจนที่ สอง XV ยี่สิบ ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก เจนที่ สาม XV สามสิบ ในปี สองพันหนึ่ง เจนที่ สี่ XV สี่สิบ ในปี สองพันหก เจนที่ ห้า XV ห้าสิบ ในปี สองพันสิบเอ็ด และเจนที่ หก XV เจ็ดสิบ ในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ในบ้านเราจะไม่เรียกตัวถังว่า XV ครับ แต่จะเรียกว่า ACV ในโฉมปกติ แต่ถ้าเป็นโฉม Hybrid เราจะเรียกว่า ASV ครับ และ Camry เจนที่ สี่ เป็นรุ่นแรกครับที่มีระบบ Hybrid สำหรับคำว่า Camry มีความหมายว่ามงกุฎเหมือน crown ซึ่งเป็นลักษณะการตั้งชื่อของโตโยต้าในยุคนั้นครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Toyota Camry สองจุดสี่ Hybrid เจนที่ สี่ รหัส ASV สี่สิบ โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี สองพันหก จนถึงปี สองพันสิบเอ็ด และคันนี้จดทะเบียนในปี สองพันสิบ ครับ มาดูเครื่องยนต์กัน เลเบลและเพลทที่รถเดิมควรจะต้องมีในห้องเครื่องมี สี่ จุดครับ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ครับ ในกรณีไฟหน้าเวลาที่เบิกห้างมาใหม่จะไม่มีเลเบลติดมาด้วยครับ บนฝากระโปรงมี หก จุดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก ครับ เครื่องยนต์เบนซิน Hybrid แบบวางหน้า วางขวาง ขับ สอง ขับหน้า ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด สองจุดสี่ ลิตร รหัส สอง AZFXE XE สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ สอง ตัวขนาด หนึ่งร้อยห้า กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร รวมทั้งสองระบบจะให้แรงม้าทั้งหมดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แรงม้าแบบ เอส พี ครับ สำหรับแบตเตอรี่จะเป็นแบบนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ เกียร์เป็น อี ซี วี ที ครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อย เก้าจุดหนึ่ง วินาที top speed หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว ห้าจุดห้า เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Dual Link ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง สี่ ล้อ พ่วงด้วย เอ บี เอส วี เอส ซี ที อาร์ ซี และ วี ดี ไอ เอ็ม ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบหก ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ สองหนึ่งห้า จนถึง สองสองห้า ครับ ปัจจุบันคันนี้ใส่ยาง สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบหก ตามสเปคจากโรงงานอยู่ครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร น้ำหนักรถ หนึ่งจุดหก ตันครับ ความสูงของตัวรถ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เซนติเมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมครับ โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque ซึ่งทาง Toyota เรียกว่า GOA body Body Style เป็นแบบซีดาน แพลตฟอร์ม Toyota K platform ครับ ถังน้ำมันในรุ่น Hybrid จะมีขนาด หกสิบห้า ลิตร แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ธรรมดาจะมีขนาด เจ็ดสิบ ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน เก้าสิบเอ็ด ครับ แต่สามารถเติมได้ถึง อี สิบ มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นลักษณะนี้ ตอนป้ายแดงมีมาให้สองดอกครับ กระจกมองข้างจะเป็นแบบสองเลนซ้อนกันเฉพาะด้านขวาครับ กระจกทุกบานจะต้องมีโลโก้โตโยต้าครับ ประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ วัสดุ soft touch บริเวณนี้เป็นหนังครับ นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูป มีไฟ welcome light หรือไฟ ground light มาให้ทั้งสี่บาน ล็อกกระจก ล็อกประตู สวิตช์ควบคุมกระจกทั้งสี่บาน เป็นอัตโนมัติทั้งหมดครับ ด้านล่างเป็นช่องใส่เอกสาร ด้านในแบ่งออกเป็นสองช่องครับ เลเบลที่เสา A ครับ เลเบลที่เสา B ครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทางครับ เดินหน้าถอยหลัง เบาะขึ้นด้านหน้าลงด้านหน้านี่ขึ้นด้านหลังลงด้านหลัง ปรับพนักพิง มีหนุนหลังมาให้ด้วยครับ ที่เปิดฝากระโปรงท้ายและที่เปิดฝาถังน้ำมันครับ มีที่พักเท้ามาให้เป็นแผ่นพลาสติกครับ เบรกมือแต่ใช้เท้าเหยียบ ล็อก ปลดล็อกครับ ช่องเสียบ โอ บี ดี ทู และที่เปิดฝากระโปรงหน้าครับสำหรับพวก smart gauge ที่ใช้กับ โอ บี ดี ทู มันจะทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างครับ เวลาในการทำงาน มันจะทำงานพร้อมกับรอบเครื่องยนต์ที่ตัดครับ แต่ถ้าเป็นระบบไฟฟ้ามันจะดับการทำงาน เอ เอฟ เอส Off หรือ Adaptive Front Light System ถ้าเรียกเป็นภาษาบ้านๆก็คือไฟจะเลี้ยวตามพวงมาลัยครับ Memory เบาะได้สองตำแหน่ง Parking Sensor พับกระจกมองข้างซ้ายขวา ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction สี่ก้าน หุ้มด้วยหนัง ด้านบนตกแต่งด้วยลายไม้ ทางด้านซ้ายมือจะเกี่ยวกับระบบ multifunction ทำงานควบคุมหน้าจอหลัก เพิ่มเสียงลดเสียง โหมดการใช้งาน ทางด้านขวามือจะเกี่ยวกับระบบปรับอากาศ และข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถครับ ขนาดกำลังดี แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับได้สี่ทิศทาง ขึ้น ลง เดินหน้า ถอยหลัง ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือ ปรับได้สี่ระดับ และเป็นแบบอัตโนมัติด้วยครับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านขวา ไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัติด้วย cruise control ทรงสหกรณ์ของ Toyota อยู่ทางด้านขวามือครับ เรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลแบ่งออกเป็นสี่หน้าจอหลัก จากซ้ายไปขวา อุณหภูมิ อัตราสิ้นเปลือง ความเร็วถึง สองร้อยสี่สิบ และน้ำมันครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลาง ตามสไตล์การออกแบบของ Toyota ครับ แต่มันดูหรูดูดีขึ้นในระดับหนึ่ง ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่องครับ วัสดุด้านบนเป็น soft touch ครับ นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมด และตกแต่งด้วยลายไม้ นาฬิกาดิจิตอลอยู่ตรงกลางมองเห็นได้ชัดเจน ถัดมาปุ่มปรับนาฬิกาครับ ด้านล่างเป็นสวิตช์ไฟฉุกเฉิน อยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัดเจนเช่นเดียวกัน วางขนาบข้างด้วยช่องแอร์ วิทยุติดรถยนต์จากโรงงาน ในตระกูล Hybrid จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่นที่เป็นระบบนำทางครับ Push Start จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ มองเห็นได้ค่อนข้างยากครับ แอร์จะเป็นแบบอัตโนมัติควบคุมอุณหภูมิ Dual Zone แยกซ้ายขวา ฟังก์ชันการใช้งาน ปรับอุณหภูมิทางด้านซ้ายมือ โหมดการใช้งาน ปรับแรงลมได้ เจ็ด ระดับ ปรับอุณหภูมิทางด้านขวามือ และปรับอุณหภูมิทั้งสองโซนพร้อมกัน สวิตช์แอร์คอมเพรสเซอร์ อากาศภายในภายนอก ไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลัง ปิดการทำงาน และระบบแอร์อัตโนมัติครับ ม่านไฟฟ้าด้านหลัง ปุ่มปรับลมเป่าเบาะด้านหน้าทั้งซ้ายและขวาครับ วิธีการใช้งานกด แล้วก็บิด เวลาเบาะร้อนๆใช้ตัวนี้ช่วยจะดีครับ ด้านข้างคอนโซลกลางจะมีช่องเก็บของมาให้ทั้งสองด้านครับ ที่เขี่ยบุหรี่กับที่จุดบุหรี่ครับ เกียร์จะเป็นเกียร์ อี ซี วี ที แบบ Gear Type ครับ การใช้งานโดยทั่วไป ใช้งานตามปกติครับ แต่จะแตกต่างจากเกียร์อัตโนมัติทั่วไปก็คือตรงนี้จะเป็น B ครับ จะทำงานในลักษณะคล้ายกับ Engine Brake แต่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าทั้งสองตัวเป็นตัวเบรกครับ มีปุ่ม Shift Lock มาให้อยู่ทางด้านขวามือครับ ทำให้เราสามารถจอดแปะได้ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นที่วางแก้ว มีมาให้สองช่องครับ สามารถวางแก้วขนาด สามสิบ สามสิบสอง ออนซ์อย่างเยติได้ครับ ทั้งสองช่องเลย ถ้าไม่ต้องการใช้ที่วางแก้ว สามารถทำเป็นเก๊ะเก็บของได้ครับ ถัดมาจะเป็นเก๊ะเก็บของและช่องเสียบ power outlet ให้หนึ่งช่องครับ ที่พักแขนวัสดุจะเป็นหนังด้านในบุด้วยฟองน้ำครับ ความรู้สึกในการเท้าถือว่าโอเค แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่ง เวลาใช้งานไปนานๆทรุดครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่ง มันสามารถสไลด์ปรับระยะได้ครับทำให้ตำแหน่งกับคันเกียร์ตรงนี้ดีมากในการใช้งาน ข้างใต้ที่พักแขนจะเป็นเก๊ะใส่ของมีสองช่องครับ ล่างสุดจะเป็นเก๊ะใส่ของขนาดใหญ่ มีความลึกประมาณหนึ่งฝ่ามือ ความกว้างประมาณฝ่ามือครึ่งครับ และมีที่เสียบการ์ดมาให้ด้วย ด้านบนเป็นถาดใส่ของขนาดเล็กครับ เอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิก ที่พักแขนทางด้านขวามือ วัสดุเป็นหนังครับ ความรู้สึกในการเท้าถือว่าโอเค ระยะพอใช้ได้ครับ แต่มันขาดไปนิดนึงสำหรับลุง ถุงลมนิรภัยมีมาให้สี่ลูกครับ คู่หน้าสอง เบาะคู่หน้าสองครับ เก๊ะใส่ของด้านหน้าลุงชอบครับ อย่างแรกมีรูกุญแจไว้สำหรับล็อกเก๊ะได้ด้วย อย่างที่สองด้านในครับ พื้นที่มีขนาดใหญ่และบุด้วยสักหลาดด้วยครับ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ ขนาดเหมาะสมกับตัวรถครับ มีช่องเก็บแว่นมาให้หนึ่งช่อง ด้านในบุด้วยโฟมครับ ไฟส่องแผนที่และไฟส่องห้องโดยสารด้านหน้าใช้ไฟดวงเดียวกันแต่แยกฟังก์ชันการใช้งานครับ ไฟส่องแผนที่ ไฟส่องห้องโดยสารครับ ม่านบังแดดวัสดุ ถือว่าดีมากครับแต่ผ้าหุ้มด้านนอกจะเป็นผ้าตัวเดียวกับหลังคารถตรงนี้ลุงไม่ชอบครับเพราะเวลาใช้งานไปนานๆมันสกปรก จะมีกระจกส่องหน้ามาให้ทั้งสองด้าน เวลาที่เราเปิดกระจกไฟจะติดครับ ขนาดเหมาะสมกับตัวรถครับ มือจับหลังคามีมาให้แค่สามอันครับยกเว้นที่นั่งฝั่งคนขับ เบาะที่นั่งคนขับออกแบบได้ดีครับเวลานั่งทางไกลนั่งสบายมากไม่เมื่อยไม่เหนื่อย วัสดุจะเป็นหนังครับแต่แบ่งออกเป็นสองชนิด บริเวณด้านข้างเป็นหนังทึบ ตรงกลางที่สัมผัสกับร่างกายเราจะเป็นหนังรูเพื่อช่วยในเรื่องของการระบายอากาศ ตัวเบาะถือว่ากว้างใหญ่นั่งสบายครับ สำหรับพนักพิงปีกเบาะใหญ่ก็จริง แต่ ไม่แน่นครับคนตัวใหญ่นั่งสบาย หัวหมอนปรับความสูงได้ห้าระดับ ที่สำคัญ เอนมาด้านหน้าเพื่อรับกับศีรษะเราได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ลุงถือว่าดีมากครับเวลาขับทางไกลยาวๆสบาย เบาะด้านข้างคนขับเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทางครับ เลกรูมจุดที่แคบที่สุดสองนิ้วครับ พื้นที่วางเท้าทางด้านขวามือเหยียดได้สุดทางด้านซ้ายมือจะติดซุ้มล้อนิดนึงครับถ้าขยับเท้าประมาณหกนิ้วจะเหยียดได้สุดเช่นเดียวกันเวลาที่เราเหยียดเท้าสุดจะมีพื้นที่เหลืออยู่ประมาณสองนิ้วครับ เฮดรูม มีอยู่สองกำปั้นกับอีกหนึ่งนิ้วครับ กระจกประตูลงได้สุดทั้งสี่บานประตูด้านหน้าจะกว้างกว่าด้านหลังครับด้านหลังมีข้อเสียอยู่นิดนึงติดที่เสา ซีครับ ประตูแถวสองวัสดุด้านบนเป็น soft touch ครับบริเวณนี้เป็นหนังนอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมด มีที่เขี่ยบุหรี่มาให้และด้านล่างมีช่องใส่เอกสารครับ จะมีม่านมาให้ด้วยครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้าจะมีกระเป๋าใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้สองใบครับ ด้านหลังคอนโซลกลางจะมีช่องแอร์เบาะแถวสองมาให้ด้วยครับ ไฟส่องห้องโดยสารแถวสองจะมีทั้งไฟส่องแผนที่และไฟส่องห้องโดยสารมาด้วยครับ แยกฟังก์ชันการใช้งานกันชัดเจน ไฟส่องแผนที่ ไฟส่องห้องโดยสารครับ เบาะใหญ่หนานุ่มนั่งสบายพนักพิงอยู่ในองศาที่ดีครับความรู้สึกในการนั่งมันดีก็จริงแต่ถ้าเปรียบเทียบกับเบาะคู่หน้าแล้วเบาะคู่หน้านั่งดีกว่าครับ หัวหมอนอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับและปรับความสูงได้อีกสี่ระดับ ลุงชอบ Headroom หนึ่งกำปั้นกับอีกสามนิ้วครับ Legroom มีอยู่หนึ่งกำปั้น ถ้าขนาดนี้สามารถนั่งไขว่ห้างได้ครับ พื้นที่วางเท้าถือว่าดีมาก รางเบาะด้านหน้า เวลาปรับต่ำสุดก็จริงก็ยังสูงครับ สามารถสอดเท้าได้สุด เพราะฉะนั้นเวลานั่งทางไกลยาวๆ สบายครับ ที่พักแขนมีขนาดใหญ่ครับ ความรู้สึกในการเท้าแขนถือว่าดีมาก แล้วก็ความยาวถือว่าโอเคเลยครับ มีที่วางแก้วมาให้สองช่อง สามารถใส่แก้วขนาด สามสิบ สามสิบสอง ออนซ์ ได้ทั้งสองช่องครับ แต่ถ้าใส่พร้อมกัน มันจะติดขอบด้านบนนิดนึงครับ ด้านหลังจะมีช่องเปิดสำหรับหยิบของในห้องสัมภาระครับ แต่ในความเป็นจริงรุ่นของ Hybrid จะใช้ยากมาก เพราะว่าเวลาที่เราเอื้อมเข้าไปแล้ว มันจะติดตัวแบตก่อนครับ ใช้งานไม่ได้จริง ตำแหน่งเบาะคนที่ห้า หัวหมอนปรับความสูงได้หนึ่งระดับ แค่พอใช้ได้ครับ พนักพิงแข็ง เพราะว่ามันเป็นที่พักแขนด้วย ตัวเบาะนั่งพอรับได้ครับ ความรู้สึกในการนั่งเหมือนกับการนั่งเบาะมอเตอร์ไซค์ แต่ที่ดีที่สุดสำหรับตำแหน่งนี้ก็คือที่วางเท้าครับ ใหญ่กว้างสบายมาก ลุงเท้าเบอร์แปดวางแล้วยังมีพื้นที่เหลืออยู่อีกประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วเลยครับ อีกอย่างหนึ่งตัวพื้นที่วางเท้ามันเป็นลักษณะราบครับทำให้เราวางเท้าได้สบาย แต่ถ้าอยากสบายกว่านี้แชร์พื้นที่วางเท้าครับ คุณนั่งทางไกลยาวๆ ถือว่านั่งได้เลย ตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่นั่งได้ เด็กนั่งดีครับ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้สามจุดครับ ถ้าเก็บไม่ดีเวลานั่งทิ่มดักส์ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้สามวิธีครับ หนึ่ง สวิตช์ภายในห้องโดยสาร สอง สวิตช์ที่ฝาท้ายซึ่งจะอยู่บริเวณนี้ครับ และ สาม ที่กุญแจรีโมท กดค้างประมาณ สาม วินาทีครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ใช้รถรุ่นนี้มักจะเจอ ก็คือกล้องมองท้ายผลุบเข้าไปด้านในครับ เพราะว่าใครที่ไม่เจ้าของรถ เวลามาใช้งานชอบคิดว่าตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดฝาท้ายและดันเข้าไปครับ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระของรุ่น Hybrid จะมีอยู่ สามร้อยแปดสิบเก้า ลิตรครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นซีดานปกติจะมีอยู่ ห้าร้อยห้าสิบ ลิตร ที่มันหายไปเพราะตรงนี้ครับ เอามาติดตั้งแบตเตอรี่ Hybrid ครับ และบริเวณด้านบนนี้ก็คือระบบระบายอากาศของแบตเตอรี่ Hybrid ครับ โดยจะเอาอากาศความเย็นจากในห้องโดยสาร ส่งผ่านลงมาที่แบตเตอรี่ครับ ทางด้านขวามือจะเป็นแบตเตอรี่รถยนต์ครับ ตัวนี้จะมีขนาด สิบสอง โวลต์ ควรจะใช้แบตแท้ครับ ราคาลูกละประมาณ เก้าพัน บาท ไฟส่องห้องโดยสารอยู่ทางด้านบนครับ ระบบ Hybrid จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด สาม generation ครับ generation ที่ หนึ่ง ก็คือแบบ Serial Hybrid ซึ่งเราจะเห็นได้อยู่รถในปัจจุบันก็คือ Nissan Kicks ครับสำหรับแบบที่ สอง ก็คือแบบ Parallel Hybrid เราจะเห็นได้ในรถตระกูล Honda Jazz เป็นต้นครับสำหรับแบบที่ สาม ก็คือแบบ Serial and Parallel Hybrid ก็คือเราจะเห็นได้จากรถในตระกูลของ Toyota ทั้งหมดครับ และถือว่าเป็นระบบที่ทันสมัยที่สุดแล้วจนถึงณปัจจุบันสำหรับหลายคนที่สงสัยว่ารถที่เป็นแบบระบบ Hybrid สามารถลุยน้ำได้ไหม จากที่เคยมีข้อมูลครับ คุณจะสามารถลุยน้ำได้จนถึงดุมล้อหลัง ต่อเนื่องยาวนานกันประมาณ สามสิบ นาทีครับสำหรับตะข่ายบังสัมภาระของเดิมติดรถต้องมีนะครับ เครื่องมือ แม่แรงและยางอะไหล่อยู่ข้างใต้ครับ เปิดฝาขึ้นมานะครับ ข้อควรระวังครับ ตรงนี้ต้องหมุนออกนะ หลายคนไม่รู้ไปงัดหักหมดครับ ยางอะไหล่จะเป็นแบบล้อกระทะเหล็กครับ แม่แรงจะอยู่ตรงนี้ ชุดเครื่องมืออยู่ข้างใต้ครับ ถึงเป็นรถที่ด้านท้ายสั้นก็จริง แต่ทางเข้าห้องเก็บสัมภาระถือว่าใหญ่ครับ ลุงเข้ามาได้สบายเลย พื้นที่ขนาด สามร้อยแปดสิบเก้า ลิตร เพียงพอต่อการใช้งาน ลุงยังเข้ามานอนได้สบายๆครับ ข้อดี หนึ่ง ความประหยัดถ้าเทียบกับขนาดของตัวรถ สอง ถ้ามองเฉพาะระบบ Hybrid ถือว่าแบรนด์นี้นิ่งที่สุด เทคโนโลยีดีที่สุดแล้ว สาม ราคามือสองในปัจจุบันกำลังน่าสนใจมาก จับต้องได้ง่ายครับ สี่ อะไหล่ Hybrid มือสองมีมากขึ้น ราคาถูกลงครับ ห้า ศูนย์บริการและอู่ซ่อมเกี่ยวกับระบบ Hybrid มีมากขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับ ข้อเสีย หนึ่ง แผ่นกันกระแทกใต้ห้องเครื่องชอบหาย เวลาซื้อมือสองเช็คดูดีๆครับ สอง ต้องหมั่นทำความสะอาดภายในห้องโดยสารบ่อยๆ สำหรับใครที่ใช้รถ Hybrid เพราะว่าความสะอาดมีผลต่อการระบายความร้อนของแบตเตอรี่ครับ สาม เซ็นเซอร์ที่ฝากระโปรงหน้าชอบโชว์ แนะนำให้ลองทำความสะอาดครับ ถ้าเสียค่อยเปลี่ยน สี่ ช่วงล่างดีกว่ารุ่นเครื่องยนต์สันดาปก็จริง แต่บางคนก็ยังไม่ชอบครับ โดยส่วนตัวลุงว่านานาจิตตัง ห้า เสียงพัดลมระบายอากาศระบบ Hybrid ค่อนข้างดัง คนนั่งแถวสองรำคาญครับ อาการประจำรุ่น หนึ่ง วัสดุภายในเสื่อมสภาพ เช่น คอนโซลหน้ากรอบ แตก ยุ่ยง่าย ที่มือจับและที่พวงมาลัย สีซีด ถลอก ตัวเบาะและที่พักแขนทรุดครับ สอง อาการเบรกค้างเกิดจากปั๊ม เอ บี เอส เสียครับ สาม แอร์คอมแบบไฟฟ้าเสื่อมสภาพ เกิดจากการใช้งานส่วนหนึ่งและความสะอาดภายในห้องโดยสารอีกส่วนหนึ่งครับ สี่ ระบบพวงมาลัย ปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากบุชยึดพวงมาลัยหลวม ยอยพวงมาลัยหลวมครับ ห้า มอเตอร์พัดลมหม้อน้ำเสียเกิดได้จากหลายสาเหตุครับ แต่ที่แน่ๆคือมันไม่หมุน แนะนำว่าให้ตรวจเช็คดูบ่อยๆ เช่นเวลาสตาร์ทรถลองฟังเสียงครับ ถ้ามีเสียงผิดปกติแนะนำให้รีบเปลี่ยนก่อนที่จะทำให้อย่างอื่นตามมาครับ หก โอ ทู Sensor สกปรก แนะนำให้ลองทำความสะอาดก่อนครับ ถ้าไม่หายค่อยเปลี่ยน ราคาถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทต่อเส้นครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง สิบสามถึงสิบสี่ กิโลลิตร นอกเมือง สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตรครับ ถ้าเทียบกับขนาดแล้วต้องบอกว่าเป็นรถที่ประหยัดมากครับ คู่เปรียบถ้าเรามองเฉพาะในกลุ่ม Hybrid ไม่มีเลยครับ แต่ถ้าเรามองในรถขนาดเดียวกันก็จะมี หนึ่ง Honda Accord และ สอง Nissan Teana ครับ ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อย เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งจุดหก ล้านจนถึง หนึ่งจุดแปด ล้าน สำหรับราคามือสองณปัจจุบันเริ่มต้นตั้งแต่ สามแสน บาท จนถึงประมาณ สี่แสน บาทครับ สำหรับรุ่นนี้หลายๆคนกำลังมองหาอยู่ครับ เพราะถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ และราคามือสองณปัจจุบันถือว่าดีมากครับ กับ Camry สองจุดสี่ Hybrid เล่นได้อยู่แล้วครับ และโดยส่วนตัวลุงชอบด้วย เพราะออปชั่นกับฟังก์ชันที่ได้ ถือว่ามาครบมาเต็มครับ ที่สำคัญก็คือในเรื่องของความประหยัด อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมบำรุง หลายๆอย่างลุงได้ทำคลิปแนะนำไว้บ้างแล้วครับ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด และปัจจุบันถือว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่ง ที่ได้รับการพิสูจน์ตัวว่าทนทานใช้งานได้ยาวๆครับ ลองตัดสินใจกันดูครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Camry สองจุดสี่ Hybrid AHV สี่สิบ ลุงมองว่าตอนนี้น่าสนใจมากครับสำหรับใครที่อยากได้ความหรูหรามาคู่กับความประหยัด คันนี้ตอบโจทย์ครับ ราคามือสองณปัจจุบันถือว่าเย้ายวนใจมาก และค่าซ่อมเกี่ยวกับเรื่อง Hybrid หรือว่าพวกอินเวอร์เตอร์ต่างๆ ถ้าใครทำการบ้านดีๆ จะรู้ว่าราคามันต่ำลงเยอะครับ ตัวช่วงล่างเอาเป็นว่าถ้าเปรียบเทียบกับตัวซีดานเครื่องธรรมดาเนี่ย ตัวนี้ดู firm กว่าครับ แน่นกว่า การใช้งานโดยทั่วไปถือว่าปกติประจำวันครับ ใช้งานได้ง่ายสบายๆ ค่าเฉลี่ยคุณอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสี่ โลลิตรอยู่แล้ว ก็โอเคครับ กับรถใหญ่ขนาดนี้ ใช้งานได้ ถือว่าดีมากลงตัวมากครับ จะใช้งานส่วนตัวหรือจะไปกับครอบครัวใช้งานได้หมดครับ ทัศนวิสัยโดยทั่วไปผมถือว่าโอเคครับ ถ้าเปรียบเทียบกันในกลุ่มด้วยกัน ตัว Hybrid ไม่มี แต่ว่า เทียน่ากับ Accord จี เจ็ด จี แปด ก็อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันครับ ลองตัดสินใจกันดูครับ กับรถซีดานไซส์นี้ ลุงถือว่าราคาใช้ได้ครับ